สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ มาดู ชุดสรุปชุดเน้นๆให้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรถวิ่งเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เงียบไปแล้วรถ ก็มาดูงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ ล่างชุดเน้นๆนะครับ ก็จะมี หนึ่งแปด ห้าแปด หนึ่งห้า นะครับ ผมก็จะเน้นไปแค่ชุดเดียวนะครับ คือ หนึ่งแปด นะครับ ชุดเดียวคือ หนึ่งแปด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ล่าง หนึ่งแปด นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ขอบคุณครับ